องค์เทพเทวาในหลักการของพระพุทธศาสนามีจริงไหม มาฟังคำตอบที่นี่นะคุณโยม ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ไม่ว่าจะเป็นเทพ พรหม หรือพญานาค หรือพญาครุฑ หรือยักษ์คนธรรม มีจริงในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเทวดานุสติว่าไม่มีจริง แต่ว่าการที่จะไปค้นหาเทวดานั้น เป็นการที่เสียเวลาไม่ไม่มีประโยชน์นั่นเอง สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ทรงสอนให้ดูกายและดูจิตของตนเอง ให้เห็นทุกข์ เหตุของการเกิดทุกข์มาจากอะไร ก็มาจากภวตัณหา การอยากเป็นนั่นเป็นนี่ วิภวตัณหา การไม่อยากเป็นนั่นเป็นนี่ การไม่อยากเกิด ล้วนแต่เป็นทุกข์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็มาจากตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยการจะพิจารณาดูจิต เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาให้เห็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แปรสภาพเปลี่ยนไปตลอด ทนสภาพเดิมไม่ได้เรียกว่าทุกขัง ที่บีบบังคับบัญชาการไม่ได้ สั่งการไม่ได้เรียกว่าอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน สักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ การที่องค์เทพเทวดานั้นจะลงมาประทับทรงมนุษย์นั้นเป็นไปได้ไหม ถือว่าเป็นไปได้ยากนั่นเอง ไม่ได้เป็นไปได้ง่ายๆ เพราะร่างกายของมนุษย์นั้นเหม็นเหมือนซากศพ เหม็นเหมือนซากศพนั่นเอง ซึ่งกลิ่นที่เหม็นนั้นมาจากอะไร ก็มาจากกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะนั่นเอง ผู้ที่มีกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะจะมีกลิ่นกายที่เหม็นมาก เหม็นเหมือนซากศพ จิตใจสกปรก จิตใจไม่สะอาดนั่นเอง เทพเทวดานั้นจะเข้าใกล้ได้ไม่ถึง สิบห้า นาที หรือไม่ถึงชั่วโมง ก็ต้องเพ่นจากไปเพราะทนกลิ่นเหม็นของซากศพไม่ได้นั่นเอง ดังนั้น หลวงพี่จึงจะบอกว่าผู้ที่รักษาศีลปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็ก มาตั้งแต่เนืองๆนั้นเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด หรือเป็นผู้ที่จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง เทพเทวดาก็จะเลือกปกปักรักษาคุ้มครองผู้นั้น กลิ่นของผู้นั้นก็จะมีกลิ่นหอม ซึ่งเกิดมาจากศีล เทวดาก็จะรักผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย วิสัยทัศน์ของผู้ที่มีองค์เทพเทวดาอยู่ในตัว หรือจะเป็นเทพเทวดาอยู่แล้ว เขาก็จะไม่มีความคิดอยากจะมีคู่ หรืออยากได้คู่ครองอะไรอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยผู้ที่มีเทพเทวดาอยู่ในตัวนั้น จะไม่มีกลิ่นกายเหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไป หรือคนที่เป็นเทพมาเกิดก็จะไม่มีกลิ่นกายเหมือนมนุษย์ทั่วไป ถามว่าทำไมไม่มี เพราะจิตใจเขาสะอาดบริสุทธิ์อยู่แล้วนั่นเอง เจริญพร